สวัสดีครับทุกท่าน ผม ผู้ช่วยศาสตราจารย์พันธ์พิพิธนะครับจันหนึ่งก็ ยินดีต้อนรับ กลับสู่ช่อง PHYSIQUE HERO ทาง YouTube นะครับ แล้วก็เพื่อนๆทาง Facebook ทุกคนด้วยนะครับ คลิปนี้ผมก็ จะมารีวิวเปิดกล่องนะครับOpen Box นะครับ Unbox เป็นสินค้าจากผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการ ของผมนะครับ ที่สนับสนุนการเตรียมตัวแข่งขัน Thailand Open Master Game ครั้งที่ 5 ปี 2025 นี้นะครับ ที่จะแข่งในวันที่ 25 มกราคมนี้นะครับ ก็ขอบคุณทาง ผู้บริหารและก็บริษัทแจ่มจุงอย่างมากเลยนะครับ ที่สนับสนุนทั้งอาหารคลีนนะครับ ค่าเดินทางและค่าที่พัก แล้วก็เดี๋ยววันนี้จะมาดูว่าทางบริษัทได้ส่งอาหารคลีนอะไรมาให้ผมบ้างนะครับ แล้วก็ที่สำคัญแทนแทนแทน รอบนี้เนี่ย ปีนี้เนี่ยทางแจ่มจุงมีนโยบายนะครับ ก็คือจะเป็นการ สนับสนุนนักกีฬาอย่างเป็นทางการนะครับ โดยก็จะมีการ เซ็นสัญญานะครับ เพื่อสนับสนุนอย่างเป็นทางการให้กับนักกีฬาที่ถูกคัดเลือกแล้วทั้งหมด 47 คนนะครับ นักกีฬาทั้งหมดในสังกัดของ แจ่มจุงอาหารคลีนทั้งหมด 47 คนก็จะได้รับการเซ็นสัญญาและก็สนับสนุนอย่างเป็นทางการ ทั้งอาหารคลีนแล้วก็งบประมาณที่ใช้ในการแข่งขัน กีฬาเพาะกายในประเทศไทยเป็นระยะเวลา 1 ปี ก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี ผู้บริหารจากแจ่มจุงมาณที่นี้ด้วยครับ ขอบคุณมากๆครับ ซองนี้ก็จะเป็นสัญญานะครับ เดี๋ยวผมเซ็นเสร็จปุ๊บผมก็จะส่งกลับไปที่แจ่มจุง เรามาดู บอกเลย อันนี้คือหนึ่ง ในของชอบของผม อกไก่แผ่นน้ำตาลหล่อฮังก้วยนะครับ ทำจากอกไก่ไร้มัน 90% น้ำตาลหล่อฮังก้วย ไร้แป้ง โปรตีนสูงใช้น้ำตาลหล่อฮังก้วย ไขมันต่ำ จะบอกว่าอร่อยมากๆ ถ้าเพื่อนๆคนไหนเคยกิน ปลาหมึกที่ อะไรนะปลาหมึกกรอบๆอะครับสควิดดี้อะครับปลาหมึกกรอบๆอันเนี้ยมันกรอบเหมือนอย่างนั้นเลย แต่ว่าได้คุณค่าไร้แป้งนะครับ ได้โปรตีนสูง โปรตีนสูงเหมาะกับนักกีฬาอย่างผมมากนะครับแทนเทนเดน วันไหน เหนื่อยๆซ้อมขาใจจะขาด ก็ต้องอันนี้เลยครับ แจ่มจุง เครื่องหอม ชื่นใจ ใช้ได้ ใช้ดี ใช้จริง ภรรยาผมก็ใช้ นะครับ โอ้ อันนี้น่าจะเป็นซอสเนาะ น่าจะเป็นซอส อันนี้พระเอกของงานนี้ก็คืออันนี้เลยครับ นี่ อกไก่เชียงแจ่มจุง อกไก่คลีนทำจากอกไก่ล้วนไม่ติดมันนะครับ ใช้น้ำตาลหญ้าหวาน สารให้ความหวานไร้แป้ง มีไขมันดี มีโอเมก้าสูง โปรตีนสูง 3 ชิ้นให้โปรตีน 29 กรัมครับ บอกเลยอันนี้คือพระเอกของงานนี้เลย ผลิตภัณฑ์แจ่มจุงนี้นะครับ ก็คืออกไก่เชียงอร่อยมาก อร่อย อร่อยจริงๆอ่ะนะ จะทอดจะยำนะ จะ ใส่ไมโครเวฟก็อร่อย โอ้ยพูดแล้วอยากกิน อร่อยมากๆ ต่อมาครับ น้ำพริกนรก น้ำพริกนรกปลาแซลมอนคลีน อันนี้เพิ่งเคยได้ ปกติจะได้อกไก่ อันนี้ผมกินอยู่จริงๆนะครับ ปกติจะได้ อกไก่แซ่บคลีน น้ำพริกอกไก่แซ่บคลีน อันนี้จะเป็นน้ำพริกนรกปลาแซลมอนคลีน ทำจากเนื้อปลาแซลมอน 75% แล้วก็เครื่องเทศต่างๆนะครับ คลีน อันนี้อกไก่แซ่บคลีน กินประจำอยู่แล้ว ผมกินประจำ อันนี้ผงปรุงรสอาหารคลีน อันนี้ผมบอกเลยนะ แค่คุณลวกไก่หรือต้มไก่หรือเอาอกไก่เนี่ยมาต้มแล้วหั่นหั่นหั่นแล้วก็ใส่ผงปรุงรสนี้คลุกให้เข้ากันนะ เหมือนไก่แซ่บ กินกับข้าวร้อนๆไข่เจียว บ้า เป็นการไดเอทที่อร่อย และ ได้สุขภาพ สุดยอด อันนี้ก็จะเป็นปลากระป๋อง นะครับ ขออนุญาตฉีกนะครับ อาจจะดูไม่เรียบร้อยสักหน่อย นี่ ปลาแมคเคอเรลในซอสมะเขือเทศ ลดเกลือลดโซเดียม 50% ดีต่อสุขภาพ แน่นอน
เวลาเราสั่งเขาจะ bubble อย่างดี
เนี่ย ดูนะครับ เวลาเราสั่งของจากเขานะครับ เขาจะแพ็คมาให้อย่างดีเลยนะครับ
ใช่ ใช่
ส่วนอันนี้ ไฮไลท์เหมือนกัน ปลาแมคเคอเรลในน้ำแร่ธรรมชาติ ผมจะบอกว่าอันนี้เอาไปทำสลัด เหมือนทูน่าสลัดในน้ำแร่นะครับ เอาไปทำสลัด เอาไปใส่มาม่า เอาไปใส่ในไข่เจียวได้เลยนะครับ ปลาแมคเคอเรลน้ำแร่ธรรมชาติ เกลือและน้ำตาล0แปลว่าโซเดียม0นะครับ วันนี้แหละเดี๋ยวผมจะกิน บอกเลยอันเนี้ย กินวันนี้เลย เพราะว่าตอนนี้กำลังคุมน้ำตาลคุมโซเดียมอยู่นะครับ เตรียมแข่งอยู่ เพราะฉะนั้นเราก็จะคุมโซเดียม เมื่อเราคุมโซเดียม ปลากระป๋อง ไม่มีน้ำตาลไม่มีเกลือจึงจำเป็นและสำหรับเรา เดี๋ยววันนี้กินเลย นะครับ น้ำจิ้มสุกี้คลีน อันนี้ก็พระเอกนะครับ คือเราไปซื้อสุกี้น้ำที่ไหนก็ได้นะ สุกี้ไก่ สุกี้เนื้อ สุกี้แห้ง แล้วคลุกกับน้ำจิ้มสุกี้นี้ ว้า เป็นการไดเอทที่อร่อย ชอบ มีความสุขอ่ะ คือเราอ่ะยังกินของอร่อยได้นะครับ แม้ว่าเราจะอยู่ในโปรแกรมไดเอทก็ตาม นะครับ อยู่ในโปรแกรมไดเอทเราก็สามารถกินของอร่อยๆได้ ไม่จำเป็นจะต้องแบบกินของไม่อร่อย นะครับ หรือว่าทำให้ตัวเองต้องลำบากจนเกินไป ขอเพียงเรารู้จักเลือก นะครับ เปลี่ยนจากซอสปกติมาเป็นซอสของแจ่มจุงนะครับ ถ้าเรารู้จักเลือกเท่านั้นสุขภาพก็ดีนะครับ ซอสพริกคลีน อันนี้กินกับอะไรเพื่อนๆ ไข่เจียวร้อนๆกับข้าว แค่เราเปลี่ยนจากซอสพริกธรรมดามาเป็นซอสพริกนี้สุขภาพเราก็ดีขึ้นแล้ว รูปร่างเราก็ดีขึ้นด้วย โอ้โห ดูนะครับ นี่คือผลิตภัณฑ์ที่แจ่มจุงให้มาทุกเดือน ทุกเดือนเลยนะครับ ผมบอกให้ว่าทุกเดือนที่ผ่านมา นี่คือการสนับสนุนของแจ่มจุง สปอนเซอร์ อย่างเป็นทางการของผม สนับสนุนนักกีฬา อย่างจริงใจ ขอบคุณแจ่มจุงอาหารคลีนมากๆมาณที่นี้นะครับ และหวังว่าจะได้ร่วมงานกันตลอดไป ขอบคุณมาณที่นี้ครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบสาระดีๆอย่างนี้ก็อย่าลืมกด ไลค์กดแชร์กด Subscribe ในช่อง YouTube PHYSIQUE HERO ให้ผมด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวครั้งหน้ามีสาระดีๆอะไรมาฝาก ก็คอยติดตามชมสวัสดีครับ